สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้ก็โคนามิได้เอาแพ็คลิเวอร์พูลเข้ามาแล้วนะฮะ เอาเข้ามาแล้ว รออะไรครับผม เปิดดีฮะ เอาเข้ามาตั้งแต่7 โมงแล้วนะ ตอนแรกแม่งบอกว่าเอาเข้ามาตอนบ่ายโมงนะแม่งโคนามิหลอกครับผม โดนหลอกฮะบล็อกดอก็ยังอยู่อีก3 วันนะฮะ บล็อกดออีก3 วันน่าจะหมดวันจันทร์ปะ ใช่ น่าจะหมดวันจันทร์นี้นะฮะ วันจันทร์ตอนเช้านะครับผม โอเค ลิเวอร์พูล เจอราด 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 นะครับผม คนนี้บอกเลยว่า <laughs> คนเดียวน่าจะจบนะ น่าจะจบเลยอะนะ คนเนี้ย ไม่ครบเครื่องนะครับผม ได้ทุกอย่างเลย เกมรับ เกมรุก นู่นนี่นั่น คือค่อนข้างแบบ โกง <laughs> โกงปะวะ ก็โกงแหละผมว่านะ มา ขอแค่เจอราดคนเดียวเท่านั้นเราหยุดเลยฮะ มา อันนี้เปิดไอดีตัวเองนะ เปิดไอดีตัวเองนะครับผม 5,000 นะ มีงบน้อยประมาณนี้แหละ โอเค พร้อมลุยหรือยัง พร้อมลุยหรือยัง ขอสูตรหนักๆเลยคลิปเนี้ย ขอเล่นสูตรหนักๆเลย นะฮะ มา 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 ไป ไป ทีเดียวขอให้ปัง <laughs> ทีเดียวได้เลย สุดมากเลยนะ ได้ อู้ ฟีมิโน่ เฮียบอลดำมาเร็วอ่ะ ไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย เนี่ย มา เดี๋ยวนักเตะจะเต็มปะวะ <laughs> ทุกคน นักเตะจะเต็มปะวะ ต้องไปลบบ่อยๆสินะ มา สูตร งบ 5,100 นะ 5,100 ไป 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 ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ โอ้โห ไปครับผม 5,100 อ้าย โอ้ย โอ้โห ลั่น มือลั่นนะ โอ้โห มือลั่น นั่นเป็นโอเว่นนะ โอ้ เสียดายว่ะ โอเว่นมีแล้วอ่ะดิ เสียดายมาก มือลั่นนะ โอ้โห เฮียใจกูเต้นตุบๆเลยเมื่อกี้ โอ้โห 2 ตัวติด มาดิครับ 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 เจอราดเหล็ก เหล็กแล้ว เหล็กไปแล้ว เตะมากลับมาได้ เท้าขวา ขอเจอราด ผมสีทองไหม เชื่อโอเว่นปะวะ คลิปนี้2 นาที โอ้โห พระเจ้า สุด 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 หมดแค่ 500 ทอง เจอราดแตกดีครับผม รออะไรแล้วฮะ โอ้โห เชี่ย คลิปนี้2 นาที โอ้โห เจอราด หยุดเดี๋ยวครับผม รอ พอแล้ว พอกลับเลย กลับเลย อัพเวลเลย โอ้โห 500 ทอง โอเว่นแล้วก็เจอราดนะฮะ ดวงมันจะดีอะไรขนาดนี้นะผม น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่นะทุกคน <laughs> น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่นะเจอราร์ด เอาว่ะ เอาว่ะ <laughs> ใครที่ใช้งบน้อยกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้นะ ใครที่แบบงบน้อยกว่านี้คอมเมนต์ได้ โอ้โหดีจัดเลยอะ โอ้โห <laughs> รู้สึกดีจังวะวันเนี้ย มีความสุขจังเลยนะครับผม มีความสุขจังเลย วันท้ายปี โอ้โห วันท้ายปีฮะ เรียบร้อย เจอราด เจอราด <laughs> อาเบล อาเบล 5 ดาวไปเลยหนุ่มนะ สุดว่ะ สุดว่ะ ไม่ตันว่ะ เฮ้ย เอาให้ตันสิ เอาให้ตันสิ มา 4 ดาว มา เยอะๆไปเลย จะได้ตัน 97 ว่ะ 97 ว่ะ ยังไม่บูทนะ ยังไม่บูท บูทลิเวอร์พูลกันนะผม โอ้โห มาเร็ว <laughs> นะดีใจว่ะ เชี่ยสุดจริง แผนนี้เหรอ โอ้โห แผนนี้ถ้า เดี๋ยวนะ ถ้าเอาเจอราร์ดมาลงแทนใครดีอะ เบคเฮียมเหรอ เบคเฮียมก็ได้นะ แต่ผมชอบเบคเฮียมนะจริง อย่างงี้มั้ง <laughs> แต่ดูค่าพลังนะทุกคน เชียร์เกมรุกได้ ครองบอลได้ ส่งสั้นเปิดบอลโอเคมาก จบสกอร์ได้ นะโหม่งลูกตั้งเตะความโค้ง สปีด พลังการยิงกระโดด นะผม โอ้โห ถือว่าแบบ ค่อนข้างครบเหมือนกันนะ ทุกคน ค่อนข้างครบนะ stamina ก็ได้นะ เกมรับก็ดีนะ aggression เงี้ยดูดันได้เลยนะ คือแม่งครบเครื่องอ่ะ ดูดิ ใช่มันก็ โอ้โหแม่งสุดนะ โอ้โห skill ก็สุดยอดมาก ยิงกลงยิงไกลมาหมดฮะ เซฟ <laughs> ไม่ดีใจว่ะทุกคน ดีใจใช่ไหม มา เปลี่ยนแผนก่อน นะ เจอราด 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 เจอราดนะฮะ โอเค ตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็นเจอราดอยู่แล้วฮะ แต่ผมชอบเบคเฮียมนะ แต่ก็ชอบเอเนสตานะ ก็ค่าพลังเยอะแต่เบคเฮียมก็ โอ้โห คิดหนักตรงนี้แหละปัญหา อย่างนี้กันแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเน็ตเวดปะ เน็ตเวดก็ดีนะ หรือว่าจะใช้คริสเตียโน่เหมือนเดิม โรนัลโดเหมือนเดิม โดอยู่ไหน โดอยู่กองหน้า แต่ปัปเป้ล่ะ เป้อยู่ไหนล่ะ นะ ตอเรสก็ลิเวอร์พูล โอ้โห บูลิเวอร์พูลครับผม ทีนี้ <laughs> ได้เวลาบูลิเวอร์พูลฮะ โอเว่นคู่ตอเรสดิ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าจะต้องบูลิเวอร์พูลนะ โอ้โห อย่างงี้ดิครับ อย่างงี้ดิครับ บอกเลย อย่างงี้ดิครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคริสเตียโน่ โอ้โห ขาดใครวะเนี่ยขาดชาเบียลองโซ่เหรอ แบบผมขาดชาเบียลองโซ่โอ้ถ้ามีตรงนี้อีกนะ เชี่ยเปิดต่อปะ เปิดต่อปะชาเบียลองโซ่ปะ พอดีกว่า <laughs> ไม่โลภไม่โลภเชี่ยเก็บเงินไว้เปิดรอบหน้านะครับผมมาไปบูลิเวอร์พูลอะ ของจริงของจริงครับผม500ทองอะ500ทองได้2คนนะโอ้โหใครที่ใช้งบน้อยกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อ ไม่โคตรดีใจ <laughs> เชี่ยสุดจริงอะแบบโอ้โหเร็วมากอะ โอ้ไม่เคยได้เร็วขนาดนี้นะจริงแบบแต่เป็นไอดีหลักผมด้วยนะไอดีหลักด้วยนะโอ้โห มาอย่างนี้ก็ยิ้มดีครับผม บูลิเวอร์พูลเรียบร้อยกองหน้า99คู่เมสซี่ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องบูทก็ได้ เจอราร์ดก็99นะฮะเอาว่ะ เอาว่ะดูความโหด นะผมขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะฮะขึ้นไปเยอะส่งสั้นโอ้โหเปิดบอล99เลยนะฮะ ถือว่าเด็ดได้เลยนะฮะ ลูกตั้งเตะอย่างเงี้ย ได้นะ พลังการยิงโอ้โหยิงไกล99อ่ะผม คุ้มค่าที่เราคอยจริงๆแล้วก็เกมรับได้ด้วยนะ โอ้มันสุดอ่ะคนเนี้ยนะแผนนี้ก็ได้นะ เล่นแผนนี้ก็ได้ มันเล่น 4-3-3 ก็ได้นะฮะ ได้หมดเลยว่ะ โอ้โหโยนครับก็ยังยืนได้นะถึงไม่บูทก็ยัง97นะก็ยังโอเคนะไอ้พวกเนี้ย เพราะว่ามันโอเคนะโยนครับเนี่ย ก็ได้อยู่นะ มันจะเป็นต้องบูทมาบูทเจอราร์ดเนี่ยของจริงนะผมโอเค สุดนะสุดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมคลิปนี้ก็โอ้โหแป๊บเดียวอ่ะทุกคนนะ เดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าจะเปิดต่อดีไหม อีกสัก600แล้วกันทุกคนมา อยากได้ลองสู้ว่ะเผื่อมันฟุกมา เผื่อฟุกได้3คนเลยมันก็สุดมากเลยนะ <laughs> เผื่อฟุกไปครับผมเหลือไว้สัก 4,000 แต่ตัวที่ต้องการมาแล้วไงก็เลยแบบ ชาเบียร์ลังโซ่ชาเบียร์ลังโซ่ มา เปิดอีก500ครับผม เผื่อฟุกไงเผื่อฟุกไง ถ้ามันได้3คนเลยมันก็ไม่มันไม่น่าได้ผมว่าถ้าได้3คนมันก็จะสุดไปมันก็จะแบบเฮียอะไรแบบคือมัน <laughs> โอ้นั่นแหละ นะ น่าจะไม่ได้แล้วแหละ มันมาตั้ง2คนแล้วไง และมันมาติดกันด้วยนะ โอเว่นมาปุ๊บเจอรัดมาปั๊บนะ โอเคสุดท้ายครับผม เรียบร้อยคลิปนี้มีความสุขจังโว้ย สวยมาผมเรียบร้อยโอ้โห บอลดำเพียบ พันเดียวเมื่อกี้บอลดำเพียบเลยนะ โอเคครับผมถือว่าโคนามิแจกของขวัญปีใหม่ว่ะนะผมคือมาเร็วมากนะเหลืองบตั้ง 4,000 น่ะ คือมาเร็วมากนะผมเป็นอะไรที่ดีสุดๆไปเลยนะ ได้เวลารีวิวครับผมนะ รีวิวต้องแผนนี้แหละถ้าจะรีวิวนะบูลิเวอร์พูลไม่ให้เต็มที่ไปเลยนะผม โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.